บางคนที่เขาอยากจะเพาะเมล็ดอย่างเงี้ยเรามีอะไรแนะนำเขาไหมสำหรับคนที่อยากจะเพาะเมล็ด
ค่ะ อยากจะเพาะเมล็ดเหรอคะ เอาเลือกก่อนเนาะ คือไม่เพาะแบบ ไม่เพาะสุ่มสี่สุ่มห้า
อา
มันเป็นภาระระยะยาว
ใช่
ค่ะ
งอกมานี่
อย่างนั้นจริงๆ เพราะว่าเวลาเราเพาะเนี่ยมันงอกเยอะ
<chuckles>
มันงอกเยอะเราต้องอาศัยพื้นที่ บางทีก็ต้องจินตนาการจริงๆ อย่างทุกวันนี้ไม้ที่เล่นกันก็คือด่างกับป้ายนะคะ เพราะฉะนั้น อย่างหนูเอาหนูแล้วกัน ถ้าไม่มีด่างกับป้ายหนูไม่เพาะแล้วนะคะ ตอนเพาะแบบก็เพาะเล่นอ่ะ เพาะแบบงอก ผสมเล่นอะไรอย่างเงี้ย ผสมได้ แต่ตอนที่เราเอามาลงเนี่ย เราต้องคิดแล้วแหละว่า เราจะเอาจริงๆไหม ต้นไหนไม่เอาก็ไม่ต้องถอนขึ้นมาค่ะ มันเป็นภาระ <chuckles> มันเยอะ
ใช่
เยอะนะพระอาจารย์เนี่ยเป็น
ต้องคัดแม่อีกทีหนึ่งเนาะ
ต้องคัด
ต้องคัดจริงๆ
แล้วก็ลองจินตนาการดูค่ะว่า เอาไม่รู้ว่าไปไหนค่ะ ไม่เป็นไรค่ะมันหายไปสักที่หนึ่ง
<chuckles> ไม่เป็นไร
ก็คงอยู่ในสวนนี่แหละค่ะ อ๋อ หนูน้องน่าจะเก็บไว้ฝั่งนู้น
อืม
ก็ ต้องหนึ่งก็คือแม่ก็คือต้องเป็นแม่ที่แข็งแรงนะคะ เป็นแม่ที่แบบไม่ใช่ใบบิดเบี้ยวผิดรูป สมมุติว่าเป็นตัวนี้ก็จริง ด่างก็จริง แต่ว่าใบผิดรูปใบไม่สวย มันจะทำให้ยีนด้อยน่ะมาลงกับลูกอยู่แล้ว ก็ไม่ควรที่จะเป็นแม่
อืม
ประมาณนี้แหละค่ะ แล้วก็ลองจินตนาการดูค่ะ เอาไม้แปลกๆเข้า แล้วก็ไม้บางตัวเนี่ยที่ไม้ดังๆนะ หนูเรียกว่าไม้ดัง ไม้ดังก็คือไม้ฮิต อย่างเช่น มณีล้อมไปผสมกับอะไรบางตัวหนึ่งดังๆอย่างเงี้ย
อืม
คือเราจะเห็นแล้วแหละ ทุกวันนี้จะมีชาร์ตให้ดูใช่ไหมคะ อย่างแบบ rare item อะไรเงี้ยจะขึ้น ต้นนี้ชื่อนี้แม่พ่อเขาอะไรผสมกัน
อา
การที่เราจะผสมแบบนั้นก็ได้ ก็คือมาคัดดู แต่ว่ามันก็จะเหมือนสูตรกาแฟที่ชงเหมือนกันนะคะ มันก็จะไม่ค่อยได้แบบแตกต่างอะไรมาก แล้วลองฉีกดูซิว่าสมมุติว่าเป็นไม้ใหม่ที่แบบด่างป้ายนะคะ
ใช่
เราลองไปเอาไม้เก่าๆดูสิ
อืม
ไม้ที่เขาไม่ผสมกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ลองเอามาเข้าดู อันนี้ไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องผสมนะ ยังไม่มีไม้เป็นของตัวเองนะคะ
อาๆ
แต่ว่าเอาความคิดของตัวเองเล่าให้ฟังว่าการที่จะมีไม้ดีๆสักตัวหนึ่งเป็นของเราแล้วให้ติดตลาดแล้วก็เทรนมันมาเนี่ย
อาๆ
มันต้องเกิดจากว่าไม้ต้นนั้นต้องมีความเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่ได้ไปเหมือนใครนะคะ ต่อให้เราผสมยังไงก็ช่างแล้วมันสวย อุ๊ยสวยมาก เหมือนมณีล้อมเพชรเป๊ะเลย หนูว่าไม่ปังไม่ไปอ่ะเขาก็ต้องเลือกเก็บไม้ค่ายที่แบบดีๆ
มันต้องฉีกเนาะมันต้องฉีก
คนเล่นดีๆนะคะ ก็เหมือนกัน ก็หลายเจ้านะ หนูเห็นพยายามผสม แล้วก็เหมือนเขาสวยนะ แต่เขายังไม่ไปจด เพราะว่าเขาคิดว่าเขาพัฒนาต่อให้มันหน้าไม่ไปซ้ำ นี่ค่ะคือคำตอบของว่าเทรนไหนจะมา
อืม
เทรนที่จะมาคือเป็นเทรนที่มันไม่มีในปัจจุบัน
ที่ไม่ซ้ำกับหน้าปัจจุบัน
ไม่ซ้ำตอนนี้ที่หนูเห็นนะ ที่เขาแบบหวือหวากันก็เขียวแดงอยู่แล้วเนาะ อีกตัวหนึ่งน้ำตาลป้ายนะคะ
อา
ที่จะเริ่มเห็นป้ายแดง ป้ายเหลือง ป้ายเขียวอะไรประมาณนี้ ค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะพระอาจารย์
อ๋อเต็มอิ่มเต็มอิ่มมากๆกับ
เพิ่มเติมอะไรไหมคะ
EP นี้
<chuckles> ค่ะ
ก็หวังว่าทุกๆคนก็คงจะได้เห็นไม้ที่หลากหลายหน้าตาหลากหลายสีสันหลากหลายชนิดนะไม่ได้มีแค่บอนกาบนะแต่ว่าก็ยังมีต้นอื่นๆที่เราเห็นแล้วสะดุดตาแล้วก็
ก็เต็มที่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เอามาแนะนำให้กับ ท่านผู้ชมที่รักและชื่นชอบในการปลูกบอนสีนะแล้วก็มาเอามาให้ดูมาอัปเดตให้ชมว่าเออเนี่ยต้นเนี้ยหน้าแบบนี้ชื่ออะไรนะก็หวังว่าหลายๆคนที่ได้รับชมจากสวนบอนสีร้อยเอ็ดก็คงจะได้เห็น
ค่ะ ค่ะ
บอนสี หลากหลายชนิดนะแล้วก็ได้เห็นชื่อใหม่ๆหรือชื่อที่บางคนอาจจะเคยเห็นแล้วแต่บางทีหน้าตาอาจจะ
ใช่ค่ะ
แปลกออกไปอีก
คือระยะเวลาของไม้แต่ละช่วงจะไม่เหมือนกันอาจจะเคยเห็นที่อื่นแต่ว่าเป็นช่วงวัยนี้
ใช่ อา
มาดูที่นี่ก็วัยนี้มาดูที่อื่นก็อาจจะเป็นคนละวัยนะคะ
ใช่
ก็เรียกว่าเป็นพัฒนาการที่มันจะน่าจะเปลี่ยนไปค่ะ
ใช่ ใช่ก็ตามสภาพ
ค่ะ
ตามสภาพแวดล้อมสภาพอากาศก็มีส่วนสำคัญฉะนั้นแล้วใครที่เพิ่งจะเข้ามานะเข้ามาก็ควรที่จะศึกษาให้ดีๆว่าที่เราเข้ามาเนี่ย
ค่ะ
ใจจริงๆแล้วเรารักจริงหรือเปล่าหรือว่าเพียงแค่กระแสหรือเราตั้งใจอยากจะทำเป็นธุรกิจเราก็ต้องดูว่าไปรอดไหมเอาจริงหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ใช่ๆๆๆ
ถ้าใจรักจริงๆเนี่ยต่อให้จะขึ้นหรือจะลงก็ต้องยอมรับสภาพให้ได้
อยู่ได้ ใช่ใช่ค่ะ
นะต้องบอกเลยสำหรับคนที่เข้ามาทุกๆวันนี้เนาะบางคนเราก็ไม่รู้แหละว่ามาด้วยแบบใจรักจริงๆหรือมาเพียงเพราะกระแสเข้ามาพอไม้เริ่ม drop ก็เทตัดราคากันนี่เยอะมาก
อา ช่วงนี้ก็คือ drop หมดนะหนูพูดถึงว่า ตระกูลไม้ไม้ด่างไม้อะไรคือทุกอย่างเพราะว่า
อา
ความที่ไม่ปกติมันก็จะมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปหนูพูดเรื่องโควิดนะคะ
อา
เพราะว่าโควิดมามันเกิดอะไรที่มันไม่ปกติ
อา อา
มันก็เลยเจออะไรที่ไม่ปกติอยู่ๆก็โอ้โฮไม้ด่างขึ้นมาผิดปกตินะคะพอถึงตอนนี้มันปกติมันก็จะเข้ามาสู่ปกติเพราะฉะนั้นคนที่จะอยู่ได้คือต้องใจรัก
อา
หนูเรียกว่าต้องทำเอง
อา
<chuckles> ต้องทำเองนะต้องทำเองต้องรู้ใจไม้แล้วก็ต้องศึกษาตลาดอยู่ตลอดคือเราต้องศึกษาตลอดว่าตอนเนี้ย trend ไหนมาคนนิยมอะไรราคาอยู่ที่เท่าไรต้องอัปเดตต้องคือคนทำก็ต้องพัฒนาตัวเองไปด้วยนะคะพัฒนาไม้แล้วก็พัฒนาตัวเองไปด้วยสวนไหนที่หยุดเก็บไม้ ต้องทำไม้ใหม่ให้ได้นะคะอาใช่ไหมคะพระอาจารย์
<chuckles> ใช่ๆ
ถ้าเราทำมีแต่ไม้เดิมๆคือลูกค้าเคยเก็บไปแล้ว มันก็มีแล้วอะมันก็จะ
มันตันมันตันมันไปต่อไม่ได้
มันตันมันก็จะ ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเราเก็บไม้มาโอ้เขาจะตามอยู่ว่าเฮ้ยสวนนี้เรามีมันสวยเราก็มีหน้าที่เหมือนกับ
เพราะว่าคนที่เขาปลูกเขาก็ต้องกะตามเก็บตัวที่ไม่มี
เป็นสื่ออะ ไม่มีใช่
<chuckles> ตัวไหนที่เขามีแล้วเขาก็ไม่เก็บไม่เก็บแน่นอน
เขาก็ไม่เก็บ ไม่เก็บ แต่ไม้สวยสวยจริงๆนะไม้เก่าคือทำไว้ก็จะมีสายอนุรักษ์เข้ามาอีก
อา
หรือคนที่เพิ่งเข้ามาเล่นใหม่ๆที่แบบเฮ้ยเตะตาแล้วก็เก็บอยู่เหมือนกันค่ะ
แล้วทีนี้ท้ายคลิปแล้วโยมอยากจะฝากอะไรให้กับคนที่รักและชื่นชอบในการปลูกบอนสีไม่ว่ากระแสจะขึ้นจะลงอย่างเงี้ยลองพูดกับ
ค่ะ
กลุ่มนี้ดูว่า
ค่ะ
คนที่เขารักและชื่นชอบจริงๆหรือคนที่เพิ่งจะเข้ามาปลูกเนี่ยเราอยากจะให้กำลังใจหรือว่าอยากจะแนะนำอะไรเขา
เข้ามา อย่างที่หนึ่ง น่าเล่นเพราะอะไร ลองดูตลาดบอนสีนะ เทียบกับไม้อื่นๆนะ อันนี้หนูพูดเรื่องแบบกว้างๆเลย คนเล่นเป็นล้าน
อืม
เมืองไทยมีกี่คน <chuckles> 70 กว่าล้านหรือเปล่า ล้านหนึ่งเนี่ย
อา
มันเป็นช่องทางที่หนึ่งก็คือ แสดงว่าตัวเนี้ยมันมีความนิยมอยู่ คือเป็นอะไรที่มันไม่ได้ตก Trend นะคะ มันคือมันมีอยู่จริงอะ
อา
มันมีอยู่จริง ไม่ใช่คนเล่นแค่กลุ่มเล็กๆแล้วก็หายไปนะคะ คนกลุ่มนี้ยังแน่น แล้วก็ลองสังเกตดีๆ สมาชิกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ พระอาจารย์สังเกตไหมคะ
อืมใช่ๆ
มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจริงๆนะคะ มีกลุ่มเพิ่มขึ้น มีสมาชิกเพิ่มขึ้น
บางกลุ่มนี่ 7-8แสนแล้ว
เยอะมาก
<chuckles>
แล้วก็ ต่างประเทศเขาเล่นด้วย
อา
ไม้ต่างประเทศเอาเข้ามา เมืองไทยก็ออกไป คือบอนสีมันผสมไขว้ได้ อันนี้เป็นข้อดีของบอนสี ทุกคนมีโอกาสได้เป็นเจ้าของไม้ มีการจดสิทธิ์จดอะไร คุณก็สามารถเป็นได้ ถ้าคุณผสมแล้ว มันไม่ได้ซ้ำกับใคร ก็ไปจดได้
อา
มีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ จะไม่มีการหยุดนิ่งนะคะ ซื้อตลอด เพราะว่ามันมีอันใหม่มาอีกแล้ว มันคือการพัฒนา มันคือความท้าทาย และสุดท้ายก็คือซื้อเพราะว่าเรารักต้นนี้เราก็ซื้อนะคะ ถ้าเกิดว่าราคามันยังสูงไปก็คือต้องดูว่าเราพร้อมไหมกับความสุขที่เราได้มา แต่ถ้าเราทำเพื่อการค้า
อืม
มันจำเป็นต้องซื้อ มันคือการลงทุน อันนั้นซื้อ แต่ถ้าซื้อมาเสพ ซื้อมาเสพสุข ก็ต้องคุ้มกับสุขที่เราจะได้
อา
อย่าให้เป็นทุกข์นะคะ เลี้ยงไม้บอนสีเลี้ยงง่ายนะคะ แต่ต้องรู้ใจหน่อย ร้อนชื้นนะคะ แล้วก็ต้องรู้จักว่าปัญหาของเขามีอะไร ไรเดียงแดงเพลี้ยไฟ วัสดุปลูก อันนี้ศึกษาได้เป็นเรื่องง่ายๆนะคะ เลี้ยงนอกตู้ได้ หนูว่ามันไม่ตายอะ ยากที่จะตาย ยากที่จะแบบเน่าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเราพอเหมาะ ถ้าเราพอเหมาะนะคะ
อา
เลี้ยงง่ายดูแลง่ายแล้วก็สวยง่าย ประมาณนี้เลยค่ะพระอาจารย์ไม่มีอะไร เทรนไหนจะมาคือเทรนที่มันไม่มีนั่นแหละ
<chuckles>
ทุกคนก็อย่าเก็บต้นที่แบบไม่มี หน้าสวยๆประมาณนี้ค่ะ
ใช่ ใช่ ใช่โอ้ถือว่า EP นี้เราแบบครบ
ค่ะ
เต็มสูบมากทั้งการดูหน้าไม้การคัดหน้าไม้วิธีการเลี้ยงการดูแลหรือ
ครบ ค่ะ
การอยู่กับกระแส
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะว่าจะเป็นไปในทิศทางไหนเราจะปรับตัวอย่างไร
ค่ะ
สำหรับผู้ที่รักและชื่นชอบในการปลูกบอนสีโอ้
ค่ะ
EP นี้ต้องขออนุโมทนากับสวนบอนสีร้อยเอ็ดเออ
สาธุเลยใช่ไหมคะ <chuckles>
ขออนุโมทนากับสวนบอนสีร้อยเอ็ดทั้งพาชมพาอัปเดตไซส์แม่พันธุ์บอนใหม่
ได้ค่ะ สาธุ ค่ะ
rare item บอนเก่าน่าสะสมรวมถึงบอนกาบ
ค่ะ
ที่ มีเสน่ห์มากแล้วในสนามประกวดก็เป็นที่นิยมอืม
ที่มี อีก ค่ะ ต้องตาม สนามประกวดถ้าใกล้ที่ไหนนะคะ ไปอัปเดตตัวเองค่ะ อัปเดตตัวเอง อาจจะมีไม้เข้าไปบ้าง ไม้เข้าไปไม่จำเป็นว่าแบบอุ๊ยฉันจะไม่ได้ก็คือเข้าไปค่ะ คุณจะรู้ว่าอย่างน้อยไม้ที่คุณถือไป มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่คุณคิดก็ได้ ไปถึงมันอาจจะไม่ใช่ประเภทที่คุณคิด นี่คือความรู้ที่เราได้เพิ่มมา เข้าไปวางกับเขาดู แล้วก็ดูว่าโมเมนต์ที่แบบตื่นเต้นลุ้น
อา <chuckles>
มันก็มีนะ ถึงเราจะรู้จากบ้านแล้วเราไม่ได้หรอก แต่ว่าแบบมันก็แอบลุ้น มันคือความสนุก คือรสชาตินะคะ ไปอัปเดตกันไม้ใหม่ๆ บอนสีไม่ตกกระแส เพราะว่ามีการแข่งแล้วก็คนแบบเยอะมาก ที่สำคัญจะเก็บไม้ถ้าเป็นตัว rare นะ ตัวใหม่ หนูขอนิดนึง ให้รู้ว่าหน้าจริงเขาเป็นยังไง หน้า original ตัว
อา
master เขาเป็นยังไง
อืม
บางคนหลงนะพระอาจารย์ คือ ลืมไปเลยว่าต้องตามหาว่าตัวจริงมันคืออะไร คือจะยึดแต่ชื่อ
อาๆๆอา
แล้ว 1 2 มาเทียบกัน ตรงอันที่ 2 อาจจะไม่สวยเท่าอันที่ 1 แต่ว่าอันที่ 1 มันคือ original <chuckles>
อานี่ก็สำคัญเหมือนกัน
ต้องดูตัวนี้ด้วย ใช่ค่ะ ต้องรู้หน้าจริง
จะได้ไม่ drama <laughs> drama เยอะเหลือเกิน
ใช่ๆๆแต่ว่าเยอะเนาะอาจจะแบบว่าไม่
เยอะเหลือเกิน
คนขายมือใหม่ หรือว่าคนเล่นมือใหม่ก็จะเจอปัญหาพวกนี้ได้
ที่อาจจะยังไม่ได้เข้าถึง
ค่ะ
ตัว original จริงๆ
ใช่ค่ะ
แต่อาจจะมาเห็นตัวณปัจจุบันแล้วอันนี้มันก็อาจจะมีเปลี่ยนแปลงบ้าง
ใช่ๆใช่ค่ะ
เนาะ โอ้วันนี้เต็มที่มากเต็มที่มากๆโอ้โฮถือว่า
โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมาก ค่ะ
อยู่ที่สวนบอนสีร้อยเอ็ดนี่เอาจริงๆนะถ้าใครได้มาสัมผัสจริงๆน่ะเราจะได้มากกว่าคำว่ารู้จักบอนสีนั่นก็คือวิธีการดูแล
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
การคัดบอนสีว่าหน้าไหนที่เราเอาไปปลูกแล้ว ทำให้มันเกิด
ค่ะ
ความสุขได้ไม่ใช่ว่าอย่างที่โยมพูดเมื่อกี้ เราไม่รู้ว่าหน้าที่แท้จริงของมันคืออะไร
ค่ะ
แต่พอรับไปเฮ้ยทำไมมันไม่ตรงปกอย่างงี้ก็มีปัญหาอีกโดยที่เราก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยจริงๆหน้าเขาแบบนี้นะคือหน้า
อา ค่ะ
original อย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วทีนี้บางตัวมันก็อาจจะเกิดจากการแผลงได้
แพงได้ค่ะ
ก็เลยทำให้ 1ชื่อน่ะมีหลายหน้า
ใช่ค่ะ
ก็เลยมาถกกันว่าเฮ้ยอันนี้คือต้นจริงอันนี้ไม่ใช่อะไรทั้งๆที่มันก็ต้นเดียวกันแหละแต่มันเกิดจากการแผลง
ใช่ค่ะ ยึดคนที่เรารับมาเป็นหลักอย่างที่หนึ่ง
อา
แหล่งที่ซื้อต้องเชื่อถือได้
ใช่ๆ
ใช่ค่ะ
ถ้าเขายังยืนยันว่าต้นนี้แหละ
ค่ะ
ที่เรารับมาแล้วเขายืนยันว่าต้นนี้ชื่อนี้แหละอะไรอย่างเงี้ย
มันใช่ นะ ชื่อนั้นค่ะ
ก็ให้ยึดชื่อนั้น
แล้วก็บอกว่าหน้ามันเป็นโทนนี้มันจะแผลงหรือเปล่าก็ว่าไป
อา มันแผลงมาก็ว่ากันไป
ไม่เปลี่ยนเองนะคะจะต้องไม่เปลี่ยนเอง <chuckles> เปลี่ยนเองไม่ได้ <chuckles> เปลี่ยนเองไม่ได้
อาอย่าไปเปลี่ยนเอง จะได้ไม่เกิด drama กันเนาะฝากไว้ทุกคนเลยถ้ารักและชื่นชอบจริงๆไม่ว่าเขาจะหน้าไหนเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรารับมาแล้วน่ะเราก็เลี้ยงดูเขาแล้วก็
ค่ะ
ยอมรับสภาพแล้วก็จริงๆทุกต้นเขามีเสน่ห์หมดจะเก่าจะใหม่
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
แล้วตอนเนี้ยมีอีกกลุ่มหนึ่งที่กลับมาหาบอนโบราณก็มี
อืม มันหายไปพระอาจารย์มันหายไปมันหายไป
มันหายไปแล้วก็ควรอนุรักษ์เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อา ฉะนั้นแล้วฝากทุกๆคนเนาะวันนี้ได้ทั้งข้อคิด
ค่ะ
ได้ทั้งวิธีการเลี้ยงดูดูแลมากมายเลยเนาะขอบคุณขออนุโมทนาสวนบอนสีร้อยเอ็ดที่พามาอัปเดตบอนสีพาไปรับชมบอนหลากหลายสายพันธุ์หลากหลายชนิดก็ขอให้สวนบอนสีร้อยเอ็ดเป็นที่รักแล้วก็เป็นที่สนใจของผู้ที่รักและชื่นชอบในการเลี้ยงดูในการปลูกบอนสีก็ขอให้มีสมาชิกมีลูกค้าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ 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 ขอบพระคุณมากค่ะ
เป็นที่รู้จักทั้งในและต่างประเทศด้วย
ค่ะ
นะแล้วก็ขอให้คุณโยมสุขภาพร่างกายแข็งแรง
อืมเสียงแหบ <chuckles>
พัฒนาบอนสี ขยายบอนสีมอบความสุขให้กับชาวดูไบที่รักและชื่นชอบในการปลูกบอนสีต่อไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ท้ายที่สุดขอให้ทุกคนนะที่เข้ามาติดตามรับชมช่องบอนสีพระทำนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับช่องบอนสีพระทำขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการปลูกบอนสีสุขจากธรรมชาติขอเจริญพร
ค่ะ ค่ะสาธุค่ะ นี่รูปด้วย นี่สาธุ บรรยากาศก็ประมาณนี้ค่ะ เย็นเย็นช่วงเย็นนะคะ
บรรยากาศดีมากเลย
ค่ะ ไม่ร้อนนะคะพระอาจารย์ เอาจริง ๆ ว่าเราเข้ามาอยู่จริงๆไม่